สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่แตงโมนิดารีบขับรถมาดูลูกร่ำไห้โฮโมอย่าทิ้งแม่ไปเมื่อเวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางพนิดาสิริยุทธโยธินมารดาของนางสาวนิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโมดาราสาวชื่อดังได้รีบเดินทางมายังที่เกิดเหตุเพื่อติดตามความคืบหน้าการค้นหาแตงโมนิดาที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมน้ำหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ดโดยมารดาของแตงโมมีท่าทางตื่นตระหนกและสะอึกสะอื้นร้องไห้อย่างหนักก่อนทรุดลงนั่งพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนางพนิดากล่าวทั้งน้ำตาว่าตอนสี่ทุ่มวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์คิดถึงเขามากอยู่ๆก็คิดถึงลูกว่าจะไลน์ไปหาแต่ก็ไม่ได้ไลน์ไปหลังทราบข่าวก็ตกใจภาวนาว่าไม่ใช่น้องโมน้องโมไม่น่าอายุสั้นอย่างนี้ปกติเราคุยกันทางไลน์แต่เราเว้นช่วงไปสองวันเพราะเขาไปเยี่ยมคุณป้าที่ภูเก็ตนางพนิดากล่าวอีกว่าอยากเจอเขาเพราะไม่ได้เจอหลายวันแล้วถ้าได้คุยจะบอกว่าคิดถึงนะลูกรุ่งขึ้นก็จะไปหาแต่ปรากฏว่ามาเห็นข่าวตนก็โทรหาพี่เลี้ยงของแตงโมพี่เลี้ยงก็ร้องไห้ใหญ่เลยพูดไม่รู้เรื่องพี่เลี้ยงไม่บอกตนเลยปกปิดสุดท้ายก็บอกว่าตอนนี้กำลังตามหาอยู่จึงตัดสินใจมาดูด้วยตัวเองดีกว่านอนอยู่ที่บ้านมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับหัวใจเราเพราะหัวใจมันเต้นแรงนางพนิดากล่าวต่อว่าตนอยากมาดูให้เห็นกับตาว่าเขาอาจจะขึ้นมาจากน้ำแล้วเพราะได้ข่าวว่ามีผู้หญิงชุดขาวตัวเปียกน้ำเดินขึ้นมาจากน้ำสองครั้งตนก็คิดว่าใช่น้องโมจึงขับรถออกบ้านมาเลยตั้งใจจะมารอเมื่อสองวันที่แล้วแตงโมไปหาคุณป้าที่ภูเก็ตเขาไม่เคยไปหาคุณป้าเลยเหมือนเป็นลางเหมือนกันคุณป้าก็ไลน์มาบอกว่าน้องโมมาหาแล้วไปกับแฟนเขาแต่ตนยังไม่ได้คุยกับแตงโมพักนี้เขาจะออกเที่ยวทุกวันเลยเป็นเรื่องผิดปกติปกติเขาไม่เที่ยวแต่นี่ออกทุกวันเดี๋ยวไปกับเพื่อนคนนั้นคนนี้แตงโมว่ายน้ำเก่งตั้งแต่วัยรุ่นน่าจะว่ายน้ำรอดเว้นแต่ว่าสู้ความกว้างของแม่น้ำไม่ไหวและอาจจะเหนื่อยคุณแม่ยังมีความหวังอธิษฐานให้รอดปลอดภัยให้มาเจอคุณแม่น้องโมอย่าทิ้งแม่ไปน้องโมต้องอยู่กับแม่ทิ้งแม่ไปได้ยังไงนางพนิดากล่าวด้วยเสียงสะอื้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ